เวลาเราพูดถึงการทำเกษตรให้ยั่งยืนเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะนึกถึงอะไรกันครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องเทคนิคดีๆ ดินที่สมบูรณ์ หรือว่าพันธุ์พืชที่แข็งแรงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเคล็ดลับที่แท้จริงมันลึกซึ้งกว่านั้นล่ะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในมุมที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แต่กลับเป็นตัวตัดสินเลยนะครับว่าเราจะไปต่อบนเส้นทางสายนี้ได้ไกลแค่ไหน เปิดมาด้วยประโยคที่แบบต้องหยุดคิดตามกันเลยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องของพืช ไม่ใช่เรื่องของดิน โอ้โห ฟังแวบแรกอาจจะรู้สึกขัดๆหน่อย เพราะเนี่ยมันคือ2เรื่องหลักที่คนทำเกษตรทุกคนทุ่มเทเวลาและหัวใจให้มาตลอดเลย แล้วถ้ามันไม่ใช่2สิ่งนี้ล่ะ อะไรกันแน่ที่เป็นแก่นแท้ของความสำเร็จที่ยั่งยืน และนี่แหละครับคำตอบมันคือเรื่องของหัวใจของคนทำเกษตรเอง คือพลังใจ คือสุขภาพจิตของเรานี่แหละครับที่เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด แต่กลับเป็นเรื่องที่เราแทบไม่เคยหยิบมาคุยกันเลย วันนี้เราจะมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้กันแบบเต็มๆเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย เรื่องที่เราจะคุยกันเนี่ยเป็นความจริงที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงกันเท่าไหร่ครับ มันเหมือนกับเป็นวิกฤตเงียบๆที่เกิดขึ้นในใจของคนทำเกษตรหลายต่อหลายคนเลย จุดที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือหลายครั้งที่เกษตรกรบางคนต้องหยุดหรือล้มเลิกไปเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เก่ง หรือว่าขาดความรู้นะครับ แต่เป็นเพราะพลังใจมันค่อยๆถูกใช้ไปจนหมด อย่างช้าๆ โดยที่เจ้าตัวอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ นี่คือการมองปัญหาในมุมใหม่เลยนะ จากเรื่องของทักษะมาเป็นเรื่องของพลังงานทางใจที่ถูกใช้ไปในแต่ละวัน ทีนี้เราจะมาดูกับดักที่น่ากลัวมากอย่างหนึ่งครับ คือไฟรัก ไฟปรารถนาในการทำเกษตรที่มันลุกโชนในตอนแรกเนี่ยแหละครับ ที่บางทีมันสามารถย้อนกลับมาทำร้ายเรา และนำเราไปสู่ภาวะหมดไฟได้แบบไม่น่าเชื่อเลย ลองนึกย้อนกลับไปวันที่เราเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ที่เรารักมากๆดูสิครับ โดยเฉพาะการทำสวน โอ้โห พลังมันจะเต็มร้อยเลยใช่ไหมครับ อยากทำทุกอย่าง อยากให้สวนของเราออกมาสวยเป๊ะ สมบูรณ์แบบทุกตารางนิ้ว เราพร้อมจะทุ่มเทดูแลต้นไม้ทุกต้นแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลย และไอ้ไฟที่ว่าเนี่ยแหละครับ มันมีคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากๆเลย คือ passion หรือความรักในสิ่งที่ทำเนี่ย มันก็เหมือนไฟ ถ้ามันแรงเกินไปโดยที่เราไม่มีการจัดการที่ดี ไม่มีช่วงให้มันได้ผ่อนลงมาบ้าง สุดท้ายไฟนั้นมันไม่ได้เผาแค่เชื้อเพลิงนะครับ แต่มันจะเผาหัวใจของเราเอง และนี่อาจจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ครับ ความเหนื่อยล้าที่มันกัดกินใจเราจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ได้มาจากแดดที่ร้อน หรือว่าดินที่แข็งนะ แต่มันมาจากเสียงในหัวของเราเองที่คอยบอกว่าต้อง perfect ต้องดีที่สุดไอ้ความคาดหวังที่สูงเกินไปที่เราตั้งไว้กับตัวเองนี่แหละครับ คือตัวการที่ดูดพลังใจของเราไปมากที่สุดเลย พอเรารู้แล้วว่าต้นตอของปัญหามันคืออะไร สิ่งสำคัญถัดมาเลยก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันกำลังจะเกิดขึ้น เราจะจับสัญญาณเตือนจากร่างกายและหัวใจของเราได้ยังไงก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไปครับ สไลด์นี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยนะครับ ลองดูนะครับ จากวันที่เคยตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกตื่นเต้น อยากจะรีบไปที่สวนของเรา กลายมาเป็นความรู้สึกที่แบบหนักอึ้ง ไม่อยากจะก้าวขาออกจากบ้านเลย จากที่เคยทำทุกอย่างเพราะว่ารัก กลายเป็นทำเพราะหน้าที่ หรือที่แย่กว่านั้นคือทำเพราะกลัวว่าถ้าไม่ทำแล้วทุกอย่างจะพังลงมา นี่คือสัญญาณอันตรายแล้วครับ สิ่งสำคัญมากๆที่ต้องย้ำกันตรงนี้เลยก็คือ ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ความขี้เกียจนะครับ ไม่ใช่ความอ่อนแอด้วยซ้ำแต่มันคือข้อมูลที่สำคัญที่สุดที่ร่างกายกำลังส่งมาเตือนเรา มันกำลังบอกเราว่า เฮ้ ระบบการทำงานที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มันกำลังใช้พลังใจของเรามากเกินไปแล้วนะ มันไม่ยั่งยืนแล้ว เอาละครับ มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องที่เราคุยกันวันนี้แล้ว เมื่อหัวใจของเราส่งสัญญาณเตือนมาแบบนั้น เราจะไม่ฝืนใจตัวเองให้สู้ต่อไปครับ แต่เราจะหันกลับมามองที่ระบบ แล้วปรับที่ตัวระบบแทน อยากให้ลองถามคำถามนี้กับตัวเองดูจริง ๆ จังๆ เลยนะครับว่า ถ้าวันนี้เราป่วยเราไม่สบาย หรือแค่อยากจะหยุดพักสัก3-4 วัน สวนของเราจะเป็นยังไง ถ้าคำตอบที่ได้คือ ไม่ได้เลย ทุกอย่างพังหมดแน่ๆ นั่นแหละครับ คือสัญญาณที่ชัดเจนเลยว่า ระบบที่เราสร้างขึ้นมามันเปราะบางเกินไป มันพึ่งพาพลังของเราแค่คนเดียวมากเกินไป และนั่นไม่ใช่ความยั่งยืนที่แท้จริงเลยครับ หัวใจของทางออกทั้งหมด มันอยู่ตรงนี้เลยครับ ความยั่งยืนที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากการกัดฟันทนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดแรงนะครับ แต่มันมาจากการออกแบบระบบที่มันยืดหยุ่นพอ ที่มันดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่ง และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ต้องเป็นระบบที่ช่วยเกื้อหนุนและเติมพลังให้กับหัวใจของคนทำด้วย ประโยคนี้คือบทสรุปที่ทรงพลังมากครับ ถ้าเรารู้สึกว่าทุกๆวันที่เราทำอยู่มันคือการฝืน สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนไม่ใช่การไปเคี่ยวเข็นหัวใจให้มันอดทนมากขึ้นนะครับ แต่คือการกลับมาดูว่าเราจะปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน หรือปรับระบบรอบๆตัวเรายังไง ให้มันเข้ากับจังหวะของชีวิต และหัวใจของเรามากขึ้น โอเค ทีนี้พอเราเข้าใจแนวคิดแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วในทางปฏิบัติล่ะ เราจะทำยังไงได้บ้าง ไอ้ระบบที่ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ นี่คือตัวอย่างง่ายๆ ที่เอาไปปรับใช้ได้จริงเลยนะครับ ข้อแรกเลย ปลูกให้น้อยลง เอาเท่าที่เราจัดการไหวจริง ๆ ไม่ใช่ทำตามความฝันที่มันใหญ่เกินกำลังเรา 2. คือเลือกพันธุ์พืชให้ฉลาดขึ้นหน่อย เลือกชนิดที่ไม่ต้องดูแลเอาใจใส่ทุกวันก็ได้ 3. คือหาวิธีทำงานที่ smart ขึ้น อย่างการใช้วัสดุคลุมดินเพื่อลดภาระการรดน้ำ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก คือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบบ้าง ให้สวนของเรามันดูเป็นธรรมชาติ มีชีวิตชีวาจริง ๆ ไม่ใช่สวนที่ต้องเนียบตลอดเวลา พอฟังแบบนี้บางคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่เรากำลังจะลดมาตรฐานตัวเองหรือเปล่านะคำตอบคือไม่ใช่เลยครับ การทำแบบนี้มันคือการมองการไกล มันเป็นการปรับกลยุทธ์เพื่อเพิ่มความยั่งยืนกับตัวเราเอง ให้เราสามารถอยู่กับสิ่งที่เรารักไปได้นานๆต่างหากเลยครับ ประโยคนี้ผมว่ามันลึกซึ้งมากเลยนะ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากการที่เราทำงานหนักเพื่อสวน มาเป็นการทำงานร่วมกับสวนเพื่อให้ทั้งตัวเราและสวนเติบโตไปด้วยกันได้ในระยะยาว มันเหมือนเป็นคำประกาศกับตัวเองเลยครับว่าเราอยากจะมีความสัมพันธ์นี้ไปตลอดชีวิต ในส่วนสุดท้ายนี้ครับ เราจะขยับจากเรื่องวิธีการไปสู่ภาพที่ใหญ่ขึ้น นั่นก็คือปรัชญาในการจัดวางการทำเกษตร ให้มันเข้ากับจังหวะชีวิตของเราครับ และนี่อาจจะเป็นบทสรุปที่ดีที่สุดของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ครับ การทำเกษตรที่ดีเนี่ย มันควรจะเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตเราทำให้ชีวิตเรามีความหมายมากขึ้น ไม่ใช่สิ่งที่เข้ามาแย่งชิงเวลา พลังงานและความสุขของเราไปทั้งหมด จนไม่เหลือที่ว่างให้กับเรื่องอื่นๆในชีวิตเลย แล้วระบบที่ดีจริง ๆ มันหน้าตาเป็นยังไง มันคือระบบที่ออกแบบมาโดยยอมรับความเป็นมนุษย์ของเราครับ มันต้องมีพื้นที่ให้เราได้พักเมื่อเราเหนื่อย มีพื้นที่ให้เราป่วยได้โดยที่ทุกอย่างจะไม่พังทลายลงมา และที่สำคัญคือ มีพื้นที่ให้เรามีวันที่ไม่อยากทำอะไรเลย โดยที่ไม่ต้องมารู้สึกผิดกับตัวเอง สไลด์นี้อาจจะพูดได้ว่าเป็นคำแนะนำที่ตรงไปตรงมาและสำคัญที่สุดเลยครับ ถ้าวันหนึ่งมันมาถึงจุดที่เราต้องเลือกระหว่างสวนกับหัวใจของเรา ขอให้เลือกดูแลหัวใจตัวเองก่อนเสมอครับ เพราะสวนที่พังไปเราสร้างขึ้นมาใหม่ได้ แต่หัวใจที่พังไปมันต้องใช้เวลาเยียวยานานกว่านั้นเยอะเลย และเมื่อไรที่ใจเราพร้อม เราจะกลับมาสร้างสวนที่สวยงามกว่าเดิมได้เสมอ สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากคำถามนี้ไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดต่อนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องการทำเกษตรนะ แต่รวมถึงทุกๆ เรื่องในชีวิตเลย ลองถามตัวเองดูครับว่า ระบบแบบไหนกันที่จะทำให้หัวใจของเราอยากตื่นขึ้นมาทำสิ่งนั้นซ้ำๆในทุกๆวันด้วยความรักและความสุขที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง